MG สาม Hybrid รุ่นท็อปสุดราคาค่าตัว หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย วันนี้จัดไปเลยค่ะ ส่วนลดจุกๆ อยู่ที่ แปดหมื่น บาท เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะพามาชมว่ารถทั้งสองคันนะว่าจะมีการตกแต่งอะไรบ้างทั้งสองคันค่ะ มีการลงงานสเกิร์ตนะคะ รอบคันสุดเท่เลยของซันโต้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพามาดูนะคะ ด้านนี้จะเป็นคันสีขาว แล้วก็คันนี้จะเป็นคันสีดำนะคะ ก็เป็นรุ่นท็อปทั้งคู่เลยนะคะ เรามาดูคันสีขาวกันก่อนเลยค่ะ คันสีขาวนะคะ สเกิร์ตของเราที่เลือกใช้เป็นของซันโต้ค่ะ งานซันโต้เราใช้สีขาวตัดด้วยสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ต รุ่นนี้จะมีกล้องรอบคัน ระบบความปลอดภัยคือครบเลยนะคะ ระบบ เอ ดี เอ เอ เอส นะคะ เตือนกันชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกนะคะ มีแล้วก็มีเตือนขณะเปลี่ยนเลนด้วย เรามีการติดตั้งค่ะซุ้มล้อให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สังเกตไหมคะ จะทำให้รถอ่ะมันมีความดุดันมากยิ่งขึ้น ซึ่งขนาดยางตัวนี้ จะเป็นยางเดิมมาจากโรงงาน แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบอยากนำส่วนลดที่ให้อ่ะทำไปแต่งรถได้ไหมแต่งได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ยังเป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ใส่ซุ้มล้อเพิ่มความสปอร์ต งานสเกิร์ตด้านข้างจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยเส้นขาวค่ะคุณลูกค้า จะเห็นเลยว่าเรามีการตกแต่งค่ะ เส้นสีขาวตั้งแต่หัวจดท้ายให้กับคุณลูกค้านะคะ รุ่นนี้จะมีการติดกันสาดติดฟิล์มให้รอบคัน แล้วก็ตัวมือจับอะค่ะ สังเกตไหมคะว่ามือจับของเขาอะค่ะจะเป็นมือจับที่เป็นปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบายนะคะ แต่งานด้านท้ายอะซุ้มล้ออะเจี๊ยบก็มีการทำให้ด้วยนะคะคุณลูกค้า ซึ่งพอเราทำทั้งหมดสี่ล้อแล้วอะรถเลยดูเหมือนเป็นรถแต่งสปอร์ตมากๆเลย แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังค่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นสปอยเลอร์หลังสีดำนะคะ ซึ่งจะเป็นสีออกเป็นสีด้านนะคะคุณลูกค้าคะก็ส่วนท้ายรถอะค่ะ ตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวไล่ฝ้าก้านปัดน้ำฝนมีให้ครบเลย แล้วก็ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์หลังมาจากโรงงานพร้อมกล้องมองหลัง แล้วก็เรามีการติดตั้งงานสเกิร์ตนะคะ ซึ่งเป็นงานไปท่อคู่นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพามาดูคันสีดำกันต่อ แล้วเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปดูภายในของรุ่นท็อป ต้องบอกว่ารถทั้งสองคันแต่งออกมาเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนคู่แฝดจริงๆ แต่แล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะคะ ว่าชอบสีดำหรือสีขาวเจี๊ยบก็มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ส่วนรถเจี๊ยบก็จัดให้เหมือนกันเลยค่ะคุณลูกค้าคะ ส่วนงานสเกิร์ตถ้าเกิดใครชอบก็สามารถสั่งติดตั้งได้เหมือนของคุณลูกค้าทั้งสองเคสนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นซื้อสดค่ะ แล้วก็คันซ้ายค่ะ สีขาวจะเป็นแบบจัดไฟแนนซ์นะคะ สปอยเลอร์หลังติดเหมือนกัน ด้วยความที่มันเป็นสีดำด้านคุณลูกค้าเห็นไหมคะ มันก็จะแบบว่าดูตัดกันมากๆเลยนะคะ ท้ายรถติดตั้งเหมือนกันหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานสเกิร์ตนะคะ ส่วนที่อุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็คือมีครบอยู่แล้วนะคะ ในรุ่นท็อปสุด เจ๊พาไปดูภายในนะคะ ว่ารุ่น X เนี่ยคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เจ๊พามาชมภายในของรถ เอ็ม จี สาม นะคะ รุ่น X กันนะคะ ก็คือคอนโซลอาจจะเป็นสีครีมค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ตัวที่พักแขนตรงกลางเนี่ยก็มีให้ก็เป็นสีครีมนะคะ เน้นความหรูหราดีกว่าเนาะเขาจะเน้นแบบว่าครีมตัดด้วยสีที่ออกโทนดำนะคะ หน้าจอ Entertainment ขนาดใหญ่ก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอะค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นจุดขายของตัวนี้นะคะ ก็คือระบบความปลอดภัย ความแรงความประหยัด แล้วก็ความสะดวกสบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Wireless Charger ที่วางแก้วน้ำเรามีให้ครบเลยเบรกมือไฟฟ้านะคะ auto brake hold นะคะ มีให้ครบเลยนะคะเนี่ยแล้วโหมดการขับขี่ก็สามารถเลือกได้ด้วยอยู่ที่คุณลูกค้าว่าจะเลือกโหมดการขับขี่แบบไหนนะคะ ก็นี่คือภายในนะคะ แล้วก็กว้างขวางเห็นภายนอกอะค่ะคุณลูกค้าอาจจะดูเล็กนะคะ แต่ภายในคือกว้างมากคือนั่งสบายจริงๆค่ะคุณลูกค้าคะก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction อยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะ จะมาสรุปโปรโมชั่นกันให้นะคะ ว่ารถคันนี้เรามีจัดโปรโมชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันที่หน้ารถเลยค่ะ สำหรับรถ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะคุณลูกค้าจัดไปเลยค่ะส่วนลดพิเศษนะคะที่ แปดหมื่น บาทนะคะ จากราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หรือคุณลูกค้าอยากจะรับเป็นแบบโปรช่วยดาวนะคะนำส่วนลดไปเป็นช่วยดาวก็ได้นะคะ หรืออยากได้เป็นชุดแต่งจัดเต็มพร้อมส่วนลดบวกดอกเบี้ยพิเศษได้หมดเลยค่ะคุณลูกค้า แต่ว่าวงเงินนะคะที่เจี๊ยบให้ก็คือเต็ม maximum อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเลือกโปรโมชั่นไหน สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเจี๊ยบมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ของรถ MG ทุกรุ่นค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ